บายดี bye. ทุกคนมณีเราไม่สี่ใดมาหักสลีไปไายเนาะเพราะว่ามันเริ่มแก่แล้วสลีสลีบ้านเนาะนี่เนาะสลีบ้านสีได้ไปไายแล้ว,น,วน,น,น,ลน,ลนี่ช่วยกันมากินนึ่งไก่พี่เนาะหักสลีแล้วพอดีช่วยน,นึน่งไก่เห็ดแจวสมมตินะนึ่งไก่กเสุกแล้ว mà tầm giác số một này mà. Ờ chít khay. Gieo tam giác vậy này. Này phúng bình lọ. như nào. Sai ở đây ำลังแกพี่น้องสลีกำลังหนึ่ง,งน,นึ่งนี้ก็มีหัดหักหักนี่กินนนหอนไชโยดาพีดอกแซ่บปุ๊กไลเตร์พี่น,น้องสุดดอดเลยล่ะ

<Okay. S 2> สบายดีทุกคน,นืันนี้มาหลักสลี่หนอยูนาเนาืัอนี้เนาะก็ด้เอาไก่มาตั๋นึงนึ่งไก่กินกับเจียวสมเนาะเจีวซีฟูดหอแหละมามาเดินมาเดินกินข้าวนำเบะามีมาเน่อยให้ยูนาบรรยากาศฟ้าบดฝนย้อยนิดน,นึงเนาะ่ะเ oh. ข้ากันเด้อ บางซีบบางนา้ำเหมือนกันหอนหอนนะอือดีไม่ไม่ไม่ดีต่อไรต่อไรไม่ไม่

Hi!